แสดงความยินดีกับบอลยูโรสเปนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงคะเมื่อคืน
ไม่ได้หลับได้นอนเลยใช่ไหมคะ
ไม่คิดว่างานวันนี้จะเช้าด้วยล่ะค่ะ
อ๋อ
อ่าเมื่อคืนตั้งใจเชียร์เบอร์ไหนคะเราครึ่งหนึ่งเราเป็นสเปน
ก็เสียงแหบอยู่ เสียงแหบอยู่
อืม
ใช่
เออลุ้นเบอร์ไหนเพราะว่า
ลุ้น
อืม
เพราะว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้วว่า
อ่า
พอแบบ พอมาถึง พอมาถึงแบบ final แล้วเราก็รู้สึกว่า ก็อยากให้ได้
อืม
ใช่
อืม
อืม
ใช่
ก็คือ
จังหวะจังหวะที่ตับปีดหมดเวลาแล้วชนะ
ก็เลย โอ้ย ฉันเหนื่อยมากเมื่อคืน
หมดพลังกับเสียงกรี๊ดเหรอครับพี่กี้
ใช่ฉันเหนื่อยมาก เพราะว่าก็ลุ้นอะแบบ
อืม
อืม
เสียวอะบางทีแบบว่ามั่นใจเกินไปแล้วมัน
อืม
อืม
จะอาจจะเจอแบบหลงหลงได้
แปว
อืมเมื่อคืน
เออ
ได้
จากจากเมื่อคืนมาตอนนี้ได้นอนกี่ชั่วโมงก่อนคะมาเช้านี้
สองชั่วโมงถ้วนค่ะ
<laughs>
สองชั่วโมงถ้วน
ก็ทำได้เพื่อแบบว่า
เออ
ก็ต้อง
นา
เชียร์
ทำได้
ทีนั้นเลือด
เนาะ
ใช
สเปนมันแบ่บ
บอลก็อยากดูงานก็อยากทำเงินก็อยากได้
เออ ตอนเชียร์นี่เลือดสเปนมันแบบฮึกเหิมยังไงคะ
ก็ฮึกเหิมแหละกี้ว่ามันไม่ได้ดูคนเดียวด้วยไงคือเหมือนแบบ
มีเพื่อนเพื่อน
ไปใช่มีเพื่อนๆคือไปกันแบบสิบคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมันก็เลยสนุกแล้วก็มันคืออ่ะเราทีมสเปนแล้วก็มีทีมอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอืม
เชียร์ฝั่งเดียวคุณสามีไหมคะ
เชียร์ฝั่งเดียวกันเชียร์ฝั่งเดียวกัน
อ๋อ ไม่มีปัญหาครอบครัวเนาะ
เพิ่งซื้อเสื้อกลับมาคือกี้กลับมาจากสเปนเมื่อวานนี้เสียดายมากที่จริงอะอยากอยู่สเปนมากตอนที่ตอนที่พูดถึงว่าตอนที่เขาแข่งนัดสุดท้ายอะอยากอยู่มากเพราะว่าเคยเคยอยู่สเปนตอนแข่งบอลแล้วชนะแล้วคือแบบมันสนุกดีอะเหมือนเมืองจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
ก็เลยก็เลยก็เลยชอบแต่ว่าเรารับงานไว้ก่อนแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้ารอบขนาดนี้ด้วย ก็เนี่ยเพิ่งบินกลับมาเสื้อเสื้อบอลสเปนอะขายแบบไม่เหลือเลย
อืม
ไม่เหลือแบบอือหือ
แอบเสียดายไม่ได้อยู่เชียร์ที่สนาม
อืม
ใช่แอบเสียดายไม่ได้อยู่เชียร์ที่นู่นค่ะ
อืม ต้องรีบส่งลูกๆเข้านอนเลยไหมครับเมื่อคืนนะคะพี่กี้ค่ะ
เออ
เมื่อคืนไม่มันตีสองมันตีสองยังไงลูกก็หลับก่อนอยู่แล้วอืมยังไงเขาก็หลับ
หรือว่าเชียร์ด้วย เออ ต้องฮึบเสียงไหมคะหรือ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่บ้านค่ะออกข้างนอกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ถามถึงเรื่องทรงผมหน่อยวงการผมสั้นเข้าแล้วออกไม่ได้เหมือนมันสั้นขึ้นเรื่อยๆมั้งของพี่
มันสั้นขึ้น
ยังไงยังไงครับอากาศมันร้อนเหรอครับพี่
โอ้ยเป็นคำถามที่ตอบยากมาก มันก็ต้องคอยเล็มๆอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นบางๆระหว่างแฟชั่นกับเด็กผู้ชาย
อืม
เด็กผู้ชาย
อ่าพอมันพอมันแบบพอมันไม่เป็นทรงเราก็ต้องเล็มขึ้น
เออ
มันก็จะมีช่วงที่แบบอื้อสั้นแล้วก็อ่ะยาวลงมานิด
อืม
อ่า
นึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า กี้ก็ที่จริงก่อนหน้านี้กี้ก็ยาวแบบ
เออ
ยาวโอ้จะเลยหลังไปเลยก็ก็ก็มีแต่ว่า
กลางหลังไปเลยเลยหลังไปเลย
หลังจากอันนั้นก็เราก็ค่อยๆทยอยตัดไล่ๆไล่ๆขึ้นมาเราไม่อยากตัดแบบฉับทีเดียวอ่ะมันก็เสียดายผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ให้มันให้มันได้ทุกลุคอย่างนี้แหละครับพี่แบบว่า
ไหนๆจะตัดทั้งทีมันก็ต้องให้มันได้หลายๆลุคหน่อยเราก็เลยค่อยๆจากที่แบบเนี่ยเท่าเลยแบบเอวมาน่ะกี้ก็เป็นระดับนี้ก่อนแล้วระดับนี้ก็ขึ้นมาเป็นระดับนี้แล้วก็เป็นบ๊อบแล้วก็ค่อยมาซอย
เออ อืม เออ ไม่มีกว่านี้แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆค่อยๆขึ้น
ฮะ
ยาว
อ๋
ขึ้นลงลงเออ
ยาวลงมาอ๋อนึกว่านึกว่าจะขึ้น
อ
ไม่ขึ้นแล้วค่ะไม่
อีก
ไม่ขึ้นกว่านี้แล้ว
ขึ้นแล้วตอนนี้คือเส้นผมที่หล่นลงพื้นเนี่ยยาวแค่นี้ไม่รู้ว่าขนหน้าแข้งผู้ชายหรือว่าผมมาร์กี้เพราะว่า
แยกไม่ออกแล้ว
แยกไม่ออกแล้ว
แยกไม่ออกแล้วมันมัน
เออ
เออ
มันสั้นมาก
สามีมองว่าไงคะได้ได้แฟนใหม่หรือได้น้องชายใหม่เพิ่มไหมคะเขาแซวยังไง
อืม
ก็ถึงได้บอกว่ามันมันต้องคอยแบบต้องคอยเซตต้องคอยท
ไหม
อืม
ำ ให้มันดูมีอะไรเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะดูเป็นแบบ น้องครับอย่างเงี้ย
อันไหนมันใช้ชีวิตยากกว่ากันพี่กี้ระหว่างยาวกับสั้น
ผมสั้นผมยาว
ออกกัน
ถ้าอยากสวยมันก็ไม่มีอะไรที่มันง่ายหรอกค่ะชีวิต
<laughs>
<laughs> มันไม่มีหรอกค่ะถ้ายาวเราก็ต้องม้วนก็ต้องก็ต้องใดก็ต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีแบบจุ๊บแจงติดกิ๊บให้มันแบบเหมือนมีอะไรแต่ว่าขี้เกียจก็มันก็มีวิธีแบบว่าทางรัฐก็มีแต่
เออ อืม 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 อืม
แต่สุดท้ายแล้วถ้าอยากสวยก็ต้อง
ต้องมีอะไร
ก็ต้อง <laughs> ก็ต้องสู้ ก็ต้องสู้ใช่ผมอ๋อ
แต่คือ อืมไม่ขัดใจใครเนาะลุคนี้ไม่ว่าจะลุคไหนพี่กี้
ไม่ได้ถามค่ะ <laughs> ไม่ได้
อืมไม่ได้
ไม่ได้ถาม
ถามเราเน้น
เน้น
เรา
เอาเอา
เออ
happy
สบายใจ
ใช่เราเน้นเออเราเน้นเราเรา happy เรามั่นใจเราเราออกจากบ้านเราถ่ายรูปแล้วเรารู้สึก
อืม
มั่นใจก็จบใช่
ตอนตอนที่กลับมาสั้นขนาดนี้กับหลังจากที่ตัดเสร็จกลับบ้านไปลูกตกใจไหมคะแบบมามีผมหายไปไหน
เขาเขามีย่าบอกว่าไม่ชอบ
อ๋อขัดใจ
เออมัน
มีย่าบอกไม่ชอบส่วนมีก้าค่ะฮะทำไมมามีตัดผมทรงมีก้า
ลูก เออ
มามีเป็นผู้หญิงนะทำไมมามีตัดผมทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอบลูกไปว่า
บอกเขาว่า ผู้หญิงผู้ชายตัดได้เหมือนกันแล้วแต่เราชอบอืมใช่
อ๋อ อืม ตอนนี้ก็น่าจะชินแล้วใช่ไหมครับ
เขาชินแล้วค่ะ
เออนอกจากผมแล้วค่ะความเซ็กซี่ใดๆพี่กี้ก็เอาเรื่องอยู่นะช่วงนี้
แล้วแต่ช่วงวันเวลา
เออ
และความพร้อม
เออ
เออ
อ่ะช่วงนี้มันพร้อมเบอร์ไหนอ่ะ
<laughs> ก็คือเพิ่งบินถึงหุ่นยังได้อยู่
ไม่ได้
แต่หลังจากนี้ไม่ได้แล้วเพราะ
เออ
เออ
ว่าน้ำหนักขึ้นมาโลครึ่ง
ไม่เกี่ยวกับคุณสามีเบรกเหรอครับพี่กี้ขา
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
อืม
เขาปล่อยจอยเลยป่ะแบบเต็มที่เราเชื่อมั่นว่าเราโอเค
เขาก็แล้วแต่เรานะคะเขาก็แล้วแต่เราเขาก็แบบไม่ได้
อืม
อ่า
โอ้แล้วแต่เราอ่ะเราเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่ได้แบบ
อืม
เบอร์นั้น
อืมซึ่ง
อืม เขาก็แอบเซลเขาก็จะมีนิดนึงให้ได้อืมให้ได้ happy แต่ให้ได้ได้แซวให้ได้แซว
แค่แซวๆเฉยๆแต่ตากล้องเป็นเขาเองไหมครับพี่กี้หรือยังไง
ตากล้องใครถ่ายให้นะวันนั้นอ่ะ
จะมี
กี้เซลกี้เซลฟี่เองมั้ง
เออ
เออ
เหมือนกี้จะเซลฟี่เองมั้งคะอืมใช่
อืม แต่แต่ทุกการลงทุก
ตากล้องเนี่ยไม่ใช่สามีดิฉันหรอกค่ะ มีแค่เซลฟี่กับลูกดิฉันที่ถ่าย
เพราะว่า
เออ
ให้
สามีถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ค่อยได้เรื่อง รูปรูปที่ได้จากลูกคือรูปดี รูปที่ได้จากสามีคือ
เออ
อย่างเงี้ย
คือลูกถ่ายดีกว่าสามี
ใช่ดีกว่าค่ะ ดีกว่า
คือแต่ทุกภาพที่ลงต้องผ่านการ
เออ
คิว ซี ของคุณป๊อกไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ เราก็เลือกเองอะไรเองก็อย่างที่บอกว่าเลือกอันที่เรามั่นใจอืม
อ๋อ อืม แต่เขาเชื่อใจ
แต่ถ้าเราถามพูดถึงว่าถ้าเราแบบเลือกไม่ได้แบบ
อืม
โอ๊ยอันไหนดีก็ก้อยแบบหันไปถามเขาว่า โอ้อันไหนดีกว่า
อันนี้ยังไง
อันไหนเป็นโปกอะไรอย่างเงี้ยคำถาม
อ่าเดี๋ยวเปิด
คำถามยอดฮิตอันไหนเป็นโปก
อ่า
ค่ะ
ถามอีกเรื่องนึงช่วงนี้เพื่อนดูโดนขอแต่งงานบ่อยถึงขั้นบอกว่าตัดชุดไม่ทันแล้ว
อืม
แต่ก็ดี
เออแต่ก็ดี
แต่ก็ดี
เพื่อนเราใช่เขา happy เราก็ดีใจ
เออ เออปีนี้
อืม
เราก็ดีใจ
กี่งานคะ หลังจากนี้ครึ่งปีหลัง
เราไม่รู้ว่าใครจะแต่งช่วงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็เยอะอยู่
อืม
ก็เยอะอยู่เริ่มตั้งแต่ วีเจวุ้นเส้น
อืม
เร็วๆนี้ใช่ค่ะ
อืมอืม แต่ก็พร้อม
คร่าวคร่าว
แต่ละ
พร้อมทุกชุดใช่ไหมคะพี่กีค่ะทุกงานพร้อมทุกงานไหมฮะ
คร่าวๆไว้กี่ชุด
เราเน้นปาร์ตี้
ว้า เน้นให้มันคล่องอย่างนี้เหรอ
เราเน้น after เหรอเราเน้น after
เพราะว่าเพราะว่าแต่แต่ก่อนน่ะไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมแบบรุ่นพี่ถึงแบบอยากไปงานแต่งงานแบบเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยงานแต่งงานมันเหนื่อยอะต้องแต่งตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้เข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นการรวมตัวของคนที่ไม่ได้รวมตัว
เอ
มันคือการ
อ๋อ
อ
รวมตัวของคนที่แบบคนนั้นไปทำงานนี้คนนี้เปลี่ยนอาชีพคนนั้นมีลูกคนนี้แต่งงานมันมันมันเป็นช่วงที่แบบว่าแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองอะ
อืม
ที่แยกย้ายกันไป
แล้วงานเดียวที่มันแบบ
มันจอยได้
สามารถ มาจอยแล้วเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่สามารถปฏิเสธ
อืม
ได้ก็คืองานแต่ง
แต่
แต่ง
ใช่เราก็เลยแบบว่าดีจ้าแต่งเลยจ้า
<laughs> เออจะ
เอออีกคู่หนึ่งที่คนก็ลุ้นว่าเพื่อนเรามิ้นจะปีนี้ด้วยไหมไหม
ค่ะไม่รู้อ่ะเราไม่เคยเราเราไม่เคยแบบไม่ค่อยถามคือกี้ส่วนตัวกี้อ่ะไม่ค่อยถามอันเนี้ยกับ
อืม
เพื่อนเอาเพราะว่าเราไม่เราแอบรู้สึกว่าบางทีแบบการถามอะมันเป็นการกดดัน
เพื่อน กดดันเขา
อืม
ใช่ใช่
แต่แอบเชียร์อยู่ในใจตลอด
ว่าจะต้องตัดชุดเพิ่มไหม
เออ
เชียร์ไหมเหรอ ก็ไม่คือเขาอยู่กันมานานแล้วอะเราก็เลยแบบไม่ได้แบบว่าต้องเชียร์หรือต้อง
อืม
ต้องอะไรอะไรเงี้ยแต่กี้เชื่อว่าทุกคนน่ะเรารู้เรารู้จังหวะของตัวเองอยู่แล้วแหละคือมันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเนี่ยแหละว่า
อืม
อันไหนคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
อืม
แล้วเราจะมีความสุขที่สุดอืม
อืม แต่ถ้าสมมติว่าทางฝั่งผู้ชายโทรมาขอคิวแบบขอร่วมแผนการอันนี้พี่กี้ยินดีไหมคะ
อีก
กี้คิดว่า
เป็นแม่งานไหม
ต้อง คือเราแค่แค่แค่แบบ มีชื่อขึ้นอ่ะ
อืม
ก็คือรู้เลยว่า
กี้
แน่พูดถึงว่า
เออ
ก็คือรู้เลยว่าแน่เออใช่แต่อันมีชุดรอไปแล้ว
อ่า อ่าสรุปปีนี้กี่งานที่ต้องตัดแน่ๆมาพี่วุ้น
โอ้ย กี้กี้จำไม่ได้แล้วเลยอ่ะกี้จำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ อย่างน้อยก็มีห้า
เออ
อย่างน้อยก็มีห้า
เออชุดชุดพร้อมหรือยังตอนนี้
ใช่ ชุดพร้อมแล้วอาชีพนักแสดงชุดซ้ำไม่ได้อีกชีวิตก็
ร่างกายก็พร้อมร่างกายพร้อมปาร์ตี้
แต่เราก็ต้อง
พร้อมปาร์ตี้
แน่นอนห้าห้าห้างานนี้
ขออย่างเดียวอย่าจัดติดกันมาก
อ๋อ
มันฟื้นตัวละมันลำบากมันฟื้นตัวลำบากจริงๆ